ในชาตินี้นะคะ คุณเกิดมาเพื่ออะไร หน้าที่สำคัญอันยิ่งใหญ่ของคุณนะคะ คืออะไรมาดูกันค่ะ หน้าที่อันยิ่งใหญ่ของคุณในชาตินี้นะคะ ก็คือ ราชาถือดาบหัวตั้งค่ะ คือการทำเพื่อประเทศชาตินะคะ คงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติทั้งหมด เพื่อรักษาประเทศชาติของเราให้คงอยู่ตลอดไปมีความมั่นคงสงบสุขค่ะ คุณเกิดมาเนี่ยเป็นองครักษ์ของพระราชานะคะ เพื่อปกป้องสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ คุณเกิดมาเนี่ยคุณตั้งจิตเอาไว้ว่าจะขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป คุณจะรับใช้ท่านนั่นเองค่ะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรคุณจะสนับสนุน เพราะว่าการกระทำทั้งหมดของท่านเนี่ยทำไปด้วยความมีมนุษยธรรม มีคุณธรรม มีความดีอันสูงส่งนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำแบบปิดทองหน้าพระ หลังพระหรือใต้ฐานพระ ท่านทำเพื่อส่วนรวม คุณเกิดมาเพื่อทำตามท่าน ช่วยเหลือท่าน แล้วก็ทำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดใครสามารถทำหน้าที่นี้ได้นะคะ ถือว่าคุณทำหน้าที่ความเป็นมนุษย์ของคุณได้อย่างสมบูรณ์แล้ว แม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้หล่อ ไม่รวย ไม่สวย ไม่เด่น ไม่มีชื่อเสียง ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน มีหน้าที่ใหญ่โตหรือมีบ้านหลังโตเป็นคนเด่นดัง ถ้าคุณสามารถปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้ คุณประสบความสำเร็จในชีวิตสมกับที่คุณได้เกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้แล้วค่ะ ถ้าเกิดใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้ว คลื่นพลังงานของคุณเนี่ยรับกับพลังงานของคลิปนี้ได้นะคะ ให้พิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ และถ้าคุณคิดว่าใครมีคลื่นที่จูนเข้ากับคลื่นนี้ได้เหมือนคุณ แชร์กระจายไปให้เขานะคะ ถ้ากดใจกดติดตามอาจารย์ อาจารย์จะขอบพระคุณมากค่ะ ขอให้คุณมีแต่ความสุขความเจริญ ทุกภพทุกชาติไปค่ะ